ที่ในมือผมตอนนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่กล้องนะ แม้ว่ารูปทรงหน้าตามันจะดูคล้ายมากๆครับ ถ้าเกิดสังเกตดีตรงนี้จะเห็นว่า Leica Lens ด้วยนะครับผม ต้องบอกว่ามันคือมือถือรุ่นแรกนะครับ ที่ไปจับมือกับ Leica ก่อนหน้าหัวเว่ยจะไป co-engineer ซะอีก ซึ่งรุ่นนี้ครับถือเป็นมือถือคลาสสิกนะครับจาก Panasonic Lumix ซี เอ็ม วัน ครับ อันนี้ก็จะเป็นมือถือเก่าเล่าใหม่นะครับผมถือว่าเป็นช่วงพิเศษขึ้นมาแล้วกันสำหรับการที่เอามือถือรุ่นหายาก Limited Edition หรือว่าตัวคลาสสิกคลาสสิกที่สมัยนี้หาไม่ได้แล้วแน่นอน เพราะว่าหน้าตามือถือมันเหมือนกันไปหมด เปิดมา สามสี่ ยี่ห้อ หน้าตาคล้ายกันหมดเลยด้านหน้าแบบนี้ด้านหลังแบบนี้นะครับ แต่อันนี้คือ รุ่นที่นอกจากจะมีเอกลักษณ์ในเรื่องของกล้องแล้ว ยังมีดีไซน์ที่แหวกและก็แตกต่าง แบบที่สมาร์ทโฟนสมัยนี้ไม่มีให้แน่นอนเท้าความก่อนเลยว่าเจ้า Lumix ซี เอ็ม วัน ตัวนี้นะครับ ผมไปได้มาตอนที่ไปงาน Mobile World Congress ครั้งแรกนะครับ ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาจัดนะ อันนั้นแก่ไปนะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้ส่งเอกสารไปสมัครทำเรื่องเข้างานนะครับผมเป็นครั้งแรกที่ droidsans ไปเหยียบงาน เอ็ม ดับเบิลยู ซี เลยก็ว่าได้ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบ ห้า โดยทาง Panasonic เองเนี่ยก็ประกาศออกมาเลยว่ามีมือถือที่เอากล้องเทพๆมาใส่ เทพยังไง มันมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้ว ครับเหมือนกล้อง Compact Camera เลย พวก Sony อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Series เนี่ยเซ็นเซอร์ไซส์เดียวกัน ต่างกับเซ็นเซอร์มือถือหลายเท่ามาก แล้วยังมาพร้อมกับซอฟต์แวร์กล้องจาก Lumix อีกด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะไปเข้าเรื่องของมือถือเยอะก่อน ขอเล่าประวัติดีกว่าสนุกกว่า <laughs> คือไปถึงที่นู่นนะครับ ที่สเปนไม่มีขายครับทำยังไงต้องนั่งรถไฟไปฝรั่งเศสครับ แล้วความสนุกสนานก็คือตอนนั้นเนี่ยนะไอ้รถไฟที่จะไปฝรั่งเศสเนี่ยมันใช้เวลานั่งหลายชั่วโมง แล้วพอนั่งกลับมาเนี่ยต้องรีบไปสนามบินเพื่อขึ้นเครื่องบินกลับไทยด้วย ถ้าเกิดไม่ทันพลาดตรงไหนไปเนี่ยคือตกเครื่องไม่ได้กลับบ้านเลย ก็ปรากฏว่าโอเคไปทันนะครับ ไปจองสุดก็จะเป็น สอง เครื่องสุดท้ายที่ฝรั่งเศสด้วยนะครับ ก็เลยได้มาครับตัวนี้ ถ้าเกิดนับตอนนั้นปี สองพันสิบห้า ไอ้เครื่องนี้โคตรหนักเลย มาตอนนี้ครับ มือถือรุ่นไหนๆ เอ แปดสิบ หรือว่า Galaxy เอส ยี่สิบ Huawei พี สี่สิบ Pro ทุกรุ่นหนักกว่าไอ้ตัวนี้หมด <laughs> แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความหนา อันนี้ยังหนาอยู่นะครับ เพราะว่าการวางตำแหน่งของตัวเซ็นเซอร์กล้องอะไรพวกนี้ ด้วยความเซ็นเซอร์ใหญ่ จะเอาเลนส์กับชุดเนี่ยไปไว้ใกล้ๆมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แม้การทำงานของระบบตัวกล้องตัวเลนส์เนี่ยมันก็จะไม่เต็มเฟรมถูกไหมครับ ก็ต้องมีพื้นที่นิดนึง ซึ่งอันนี้ไม่ได้มีแค่นี้ด้วยนะ มันต้องเลื่อนออกมาอีก ตอนที่เราเปิดกล้อง เห็นนะ ซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่สอยมาแล้วเก็บยาวมาเลย ถือใช้อยู่ประมาณปีกว่าๆครับผมแล้วก็เรื่องการอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยตอนนี้ก็หายไปแล้วเรียบร้อยนะครับจำได้ว่ามันขายตอน Android สี่จุดศูนย์ อัปเดตมาล่าสุดนะครับที่ ห้าจุดศูนย์จุดสอง นะครับผมเป็นเวอร์ชันสุดท้ายแล้ว ไม่มีอัปเดตเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับผมทำให้ตอนนี้มือถือรุ่นนี้จะไม่รองรับแอปธนาคารแล้ว เพราะว่าตอนนี้ในเรื่องของความปลอดภัย Security ต่างๆ ต้องการ Android หกจุดศูนย์ ขึ้นไปถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่สามารถลงแอปธนาคารในไทยใช้งานได้แล้วนะครับ สำหรับเจ้า Lumix เอ็ม วัน นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดก็ Full เอช ดี นะครับผมแล้วก็ชิปเซตที่ใช้เนี่ยเป็น Snapdragon แปดศูนย์หนึ่ง คือตั้งแต่ยัง แปดร้อย อยู่เลยนะครับ ไม่ได้เป็น แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม คือย้อนไปไกลมาก มาพร้อมกับแรม สองกิกะไบต์หน่วยความจำ สิบหก กิกะไบต์ครับ โอ้โห คือตอนนี้ไม่มีรุ่นไหนให้น้อยเท่านี้อีกแล้วนะครับ คือเริ่มต้นตอนนี้ก็อย่างน้อยก็แรมสาม รอมก็ สามสิบสอง ขึ้นไปแล้ว แต่ก็ยังเปิดใช้งานได้อยู่นะครับ Android เวอร์ชันเก่าก็จะประมาณนี้นะครับ clean clean นิดนึง เพราะว่าไม่มีการเสริม ยู ไอ เข้าไป จะมีแต่เรื่องของการใส่ฟังก์ชันตัวกล้องเป็นหลักเข้าไปเท่านั้น โดยตัวเซ็นเซอร์กล้องครับของ Lumix เอ็ม วัน เนี่ยก็เป็นเซ็นเซอร์ขนาดหนึ่งนิ้ว เป็น มอส Live นะครับผม แล้วก็ตัวพิกเซลเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบจุดหนึ่ง ล้านพิกเซล มาพร้อมกับโหมดกล้องจาก Lumix นะครับผม ก็คือจะเห็นเลยว่า ยู ไอ กล้องเนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยครับจะเป็นแบบนี้เลย เป็นเหมือนกล้อง Compact Camera ถ้าเกิดเทียบกันตอนนี้ก็ ยู ไอ กล้อง Photo Pro ของตัว Sony อ่ะ Xperia วัน Mark ทู นะครับ ที่จะมีแบบนี้เลย คือมีโหมดให้สลับครับ มีโหมด P เนี่ยมีโหมด A พวกนี้ครับเลือกสลับได้ มีตัว rotate ring ตรงนี้ด้วยนะ หมุนได้เนี่ย อันเนี้ย เนี่ยหมุนได้นะ เปลี่ยนโหมดได้นะครับ ปรับพวกค่า F ค่าอะไรได้นะครับ นี่เขาออกแบบมาเป็นกล้องเลยอ่ะ ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเป็นมือถือ บอกว่าเป็นกล้องที่โทรได้ หรือจะบอกว่าเป็นกล้องที่มี Android อาจจะเหมาะกว่านะครับ คือฟีเจอร์มาครบมากฟังก์ชันนะครับ มีตั้งแต่โหมด Manual โหมด Pro โหมดวิดีโอ ทุกสิ่งอย่าง มี scene เอ ไอ มาครบเลยอ่ะ มี histogram ให้ดูด้วยอ่ะ คือครบจริงเนี่ย แต่ปุ๊บชัดโฟกัสปั๊บ เนี่ย นี่ครับ มีพวกโหมดกล้องต่างๆครับ วิวง Vivid Standard เลือกปรับได้นะครับ Auto Focus มี touch focus มี touch ปรับ เอ เอฟ เอ เอ แอล นะครับผม แล้วก็มีโฟกัสใบน่งใบหน้า เรียกว่ามันคือ ยู ไอ กล้องเลยอ่ะ โหมดวิดีโอ Full เอช ดี สามสิบ สี่ เค สิบห้า เฟรม ซึ่งนอกจากตัว Rotate ตรงนี้นะครับ ตัว ring ตรงนี้จะหมุนได้แล้วเนี่ย ด้านบนก็ดีไซน์มาให้เหมือนกับกล้องนะครับ คือมีปุ่ม volume อยู่ตรงนี้ที่ใช้แทนการซูมเข้าออก นะครับผม แล้วก็จะมีตัวปุ่ม power มีตัวสวิตช์เปิดกล้องแบบทันทีเลย ไม่ต้องเปิดหน้าจอขึ้นมา แค่สไลด์ปุ๊บ กล้องติด แล้วก็ตัวของชัตเตอร์อยู่ตรงนี้ ส่วนผิวตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ Fog Leather นะครับ คือเป็นคล้ายๆหนังนะครับ ตรงนี้เหมือนประมาณหนังเทียมนะครับ มี แอล อี ดี Flash ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตัวกล้องเห็นว่าเป็น Leica ดี ซี Elmarit นะครับ ซึ่งปกติทาง Panasonic เขาก็จะจับมือกับทาง Leica อยู่แล้วนะครับในการผลิตพวกเลนส์ต่างๆ ด้านบนก็จะมีช่องหูฟัง สามจุดห้า นะครับผม แล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตนะครับ อันนี้เห็นว่าเป็น Micro ยู เอส บี อยู่เลยนะครับ นี่แบตความจุ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ครับ จะน้อยไปไหน ด้านข้างตรงนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนี่นะครับ ก็จะเป็นถาดสำหรับใส่ซิมการ์ดแล้วก็ใส่ตัวของ Micro เอส ดี นะครับ รุ่นนี้ก็รองรับแค่ซิมเดียวนะครับ แล้วก็ใส่ Micro ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ไม่เกินนี้แล้ว ส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนคลาสสิกของฝั่ง Android ตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ กับ Lumix ซี เอ็ม วัน นะครับ ส่วนตัวกล่องเองก็มาแบบดีไซน์กล้องเลยนะครับ นี่ นี่เห็นไหม ยังกับเป็นซองกล้องเลยอ่ะ มาอย่างนี้เลยอ่ะ ตอนที่แกะออกมานะ นะ แพ็คมาอย่างนี้เลยนะครับ แบบเขารู้สึกเหมือนกับซื้อกล้องใหม่อ่ะ นี่แพ็คมาแบบนี้ใช่ไหม มีคู่มือเหมือนการใช้งานกล้องเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆอยู่ในนี้นี่ครับ ก็จะมีหูฟังนะครับ คือเก็บนี่เก็บจริงคือซื้อมายังไม่ได้แกะเลย <laughs> สายชาร์จโคตรใหญ่จะบ้าเหรอ แค่ไมโคร ยู เอส บี เอง ดูดิ แค่เนี้ยแค่ใหญ่เบอร์นี้เลยเหรอ <laughs> อันนี้ก็จ่ายไฟมี fast charge ครับ เก้า วี หนึ่งจุดแปด แอมป์หรือไม่ก็ สิบสอง วี ศูนย์จุดเก้า แอมป์นะครับ fast charge รุ่นแรกอ่ะ ของ Qualcomm Quick Charge นั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นคลาสสิกนะครับที่หายากนะครับกับ Panasonic Lumix ซี เอ็ม วัน ตัวนี้ อันนี้ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะครับ ที่ทาง Panasonic เนี่ยไม่ได้ทำซีรีส์นี้ต่อ ตอนแรกที่ผมซื้อมาใช้เนี่ยกลายว่าโอ้โหชอบมากโดน อยากได้ ซี เอ็ม ทู ซี เอ็ม ทรี อะไรก็ว่าไปกลายเป็นว่านี่เป็นรุ่นเดียวที่มีวางจำหน่ายนะครับ คือมันจะมีอีกตัวหนึ่งแหละที่เป็นรุ่น Wi-Fi only นะครับที่ขายในญี่ปุ่น ก็จะเป็นรุ่นย่อยของตัวนี้นะครับ แต่ว่าสเปคอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมด ไม่ได้มีการเปลี่ยนชิป เพิ่มแรมอะไรก็ไม่ได้เพิ่มให้ด้วยนะครับ และตอนนี้ Panasonic เองเนี่ยก็เหมือนกับไม่ทำสมาร์ทโฟนแล้ว อาจจะมีพวกซีรีส์ Eluga อยู่บ้าง แต่ว่าอันนั้นก็เหมือนกับเป็น subcontract แล้วเป็นค่ายอื่นมาทำให้ แล้วก็ตีตราเป็น Panasonic Eluga ไปนะครับ แล้วก็คาดว่าในอนาคตเนี่ยไม่น่าจะมีมือถือยี่ห้อไหนแล้วแหละ ที่จะเอาเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่แบบ หนึ่ง นิ้วมาใส่บนสมาร์ทโฟนนะครับ ตอนนี้ก็เห็นว่าก็เป็นเซ็นเซอร์สมาร์ทโฟนที่ใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะครับ เหมือนกับจะไปแข่งกันเรื่องของสเปค และก็ดีไซน์นะครับ ไม่ได้มีการแยกย่อยออกมาเหมือนกับสมัยก่อนที่เราจะเห็นว่า เอ้ย มันจะมีมือถือฟังเพลงนะ เป็นซีรีส์พวก Walkman นะครับ หรือว่าจะเป็นมือถือกล้องก็จะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะครับ เป็นพวก Cyber-shot อะไรแบบนี้อันนั้นของ Sony ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นมือถือกล้องเลยกับ Lumix Panasonic ครับ อันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดยังไงผมไปค้นตู้แล้วเจอตัวไหนน่าสนใจอีก ที่รู้แล้วเฮ้ยมันมี story มีเรื่องราวมา ก็เดี๋ยวจะมา unbox แกะกล่องพร้อมกับเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนกับตัวแรกของซีรีส์นี้ครับ Lumix ซี เอ็ม วัน จาก Panasonic ครับ